เวลา 8:06 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จไปยังวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 7 ธันวาคม 2563 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระประธานประจำอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงบาตรพระสงฆ์ 10 รูป ทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน ทรงประเคนผ้าไตรถวายแด่พระสงฆ์ 10 รูป แล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังท่าน้ำวัดละหารไร่ ทรงปล่อยโค 1 คู่ ซึ่งกรมปศุสัตว์ได้ถวายโคเพศผู้และเพศเมีย เพื่อเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ โดยจะนำไปมอบให้นางสมบัติหานมานพ เกษตรกรอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เพื่อเลี้ยงและใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ถวายนกปรอดหัวโขน 43 ตัว โอกาสนี้ทรงปล่อยปลาและเต่าส่วนพระองค์ลงในแม่น้ำคลองใหญ่ เป็นปลาดุก 43 ตัว และเต่า 43 ตัว สำหรับเต่าจะเชิญไปปล่อยในที่ที่เหมาะสมต่อไป กรมประมงได้ถวายพันธุ์ปลาน้ำจืด 9 ชนิด ได้แก่ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลากระแห ปลาสร้อยขาว ปลาแก้มช้ำ ปลายี่สกไทย ปลาโพง ปลาชะโอนและปลาบึก รวม 490,000 ตัว เพื่อขยายพันธุ์ในแม่น้ำคลองใหญ่ ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลและหน่วยงานต่างๆเฝ้า ถวายพระพร และถวายแจกันดอกไม้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ อาทิ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดระยอง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง อัยการสูงสุด สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมจังหวัดระยอง ประธานหอการค้าจังหวัดระยอง โดยวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุข หัวหน้าสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญแจกันดอกไม้พระราชทานไปถวาย พร้อมเชิญแจกันดอกไม้และของขวัญของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปถวาย และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้เชิญของขวัญไปถวาย รวมทั้งท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวยทยะถวายแจกันดอกไม้ในนามข้าราชบริพารในพระองค์ 904 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ โอกาสนี้พลอากาศโทสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดานำข้าราชบริพารเฝ้า ถวายพระพรและแจกันดอกไม้ด้วย เวลา 12:07 น.เสด็จไปในการพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กและเยาวชนของสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กระยองอำเภอเมืองซึ่งรับอุปการะเด็กชายและหญิงที่ประสบปัญหาครอบครัวอายุระหว่าง 6 ขวบถึง 18 ปีจำนวน 130 คนให้การดูแลด้านปัจจัย 4 การศึกษาอบรมและฝึกอาชีพรวมถึงการบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพในด้านสังคมและจิตใจ โดยเมนูอาหารพระราชทานประกอบด้วยหมูกระทะยำหมูยอไอศกรีมชานมไข่มุกและเจลลี่ ทั้งนี้ด้วยทรงให้ความสำคัญกับสุขภาพอนามัยและโภชนาการของเด็กและเยาวชนเพื่อให้ได้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณค่าทางโภชนาการเหมาะสมตามวัยอาจจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีจิตใจแจ่มใสสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากนั้นทรงเปิดโครงการให้โอกาสสร้างคน BBG Young Table Tennis ของสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กระยองและศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 1 จังหวัดระยองซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสโมสรกีฬา BBG ที่ทรงมีพระดำริให้จัดตั้งขึ้นด้วยทรงเล็งเห็นถึงคุณประโยชน์ของการนำกีฬามาใช้ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนโดยมุ่งพัฒนาทักษะด้านกีฬาเทเบิลเทนนิสและแบดมินตันควบคู่กับการดูแลคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนโดยมีการปรับกระบวนการทำงานเพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กในอุปการะและเสริมทักษะให้เจ้าหน้าที่ในการดูแลเด็กที่มีปัญหาด้านพฤติกรรมให้ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจนกลับสู่สังคมมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หน่วยงานและเครือข่ายอาทิสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยบูรณาการการทำงานเพื่อยกระดับขีดความสามารถ ในการนี้พระราชทานอุปกรณ์กีฬาสำหรับใช้ในการเรียนการสอนแก่ตัวแทนเด็กชายและหญิงและทอดพระเนตรการเรียนการสอนกีฬาแบดมินตันโดยนักกีฬาและครูผู้ฝึกสอนจากสโมสรกีฬา BBG ซึ่งจะฝึกสอนให้กับนักกีฬา 2 วันต่อสัปดาห์ครั้งละ 2 ชั่วโมงเช่นเดียวกับกีฬาเทเบิลเทนนิสหลังจากฝึกซ้อมระยะหนึ่งจะประเมินความสามารถเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆเพื่อหาประสบการณ์และสร้างความมั่นใจให้นักกีฬา พร้อมกันนี้ทรงร่วมแบดมินตันกับนักกีฬาและครูผู้ฝึกสอนแล้วทอดพระเนตรการแสดงจินตลีลาประกอบเพลงพระองค์ภา เวลา 13:45 น.เสด็จไปยังศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 1 จังหวัดระยองสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรม ในการนี้พระราชทานอุปกรณ์กีฬาเทเบิลเทนนิสแก่เด็กและเยาวชนในศูนย์ซึ่งให้การบำบัดแก้ไขฟื้นฟูจิตใจเด็กและเยาวชนทั้งชายและหญิงอายุ 13-18 ปีที่กระทำความผิดรวม 167 คนในเขตภาคตะวันออก 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดระยองจันทบุรีตราดสระแก้วและปราจีนบุรีรวมทั้งดูแลด้านปัจจัย 4 ให้การศึกษาและฝึกอาชีพซึ่งสโมสรกีฬา BBG ได้เข้าไปสนับสนุนการฝึกทักษะกีฬาเทเบิลเทนนิสแก่เด็กและเยาวชนในโครงการให้โอกาสสร้างคน BBG Young Table Tennis ควบคู่กับการดูแลคุณภาพชีวิตสร้างความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเองป้องกันการกลับไปกระทำผิดอีก สโมสรกีฬา BBG มีเด็กและเยาวชนผ่านการฝึกอบรมแล้ว 662 คนจาก 3 ประเภทกีฬา คือเทเบิลเทนนิส แบดมินตัน และฟุตบอล เพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ และเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศ